ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงของจีนนำเสนอทิศทางความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพ โดยประธานาธิบดีสี จิ้นผิงเข้าร่วมการประชุมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน และเป็นการเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกในฐานะประธานาธิบดี เศรษฐกิจของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมีประชากรประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านคน คิดเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของการค้าโลก มีขนาดของเศรษฐกิจรวมกันกว่าร้อยละหกสิบ ของมูลค่า จี ดี พี โลก เสถียรภาพและการเติบโตของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาโลก ประธานาธิบดีสี จิ้นผิง กล่าวสุนทรพจน์ในเวทีสุดยอดผู้นำภาคธุรกิจเอเปก ย้ำว่าจีนมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมชุมชนที่มีอนาคตร่วมกัน และจะเสริมสร้างเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า นี้ นายสี จิ้นผิงเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของครอบครัวเอเปก โดยกล่าวว่าเอเชียแปซิฟิกเป็นบ้านของเราและเป็นขุมพลังของการเติบโตของเศรษฐกิจโลก มีข้อเสนอได้แก่ ส่งเสริมความเป็นธรรมระหว่างประเทศ การสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในเอเชียแปซิฟิก มุ่งมั่นในการนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทุกคนในภูมิภาค มุ่งมั่นการพัฒนาสีเขียว ทำให้เอเชียแปซิฟิกเป็นภูมิภาคที่ทุกคนพร้อมจะให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยผู้นำ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจร่วมกันลงนามรับรองเอกสาร สอง ฉบับ ได้แก่ปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก สองพันยี่สิบสอง และเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นอกจากนี้ปีนี้ยังครบรอบ สิบ ปี หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ไทยจีน นายสี จิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไทย ได้ตกลงที่จะสร้างชุมชนจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง และความยั่งยืนต่อไป